เปิดบ้านเบิร์ดธงไชยที่จังหวัดเชียงราย ต้องบอกเลยว่าเป็นซุปตาร์คนดังของเมืองไทย ที่ผลงานเพลงโด่งดังจนเป็นที่รู้จักทั่วประเทศสำหรับเบิร์ดธงไชยที่ก้าวเข้าสู่วงการจากการเป็นนักแสดงสมทบ จนได้มารับบทบาทพระเอกในภาพยนตร์ ด้วยรักคือรัก ซึ่งละครที่สร้างชื่อเสียงให้กับเบิร์ดนั้นก็คือเรื่องคู่กรรม นอกจากนี้ทางด้านวงการเพลง เบิร์ดก็ยังเริ่มต้นจากการประกวดร้องเพลงของสยามกลการ และได้มาเป็นนักร้องในสังกัดแกรมมี่ จนทำให้เบิร์ดโด่งดังเป็นพลุแตก และยังมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงยาวนานไม่ต่ำกว่า 30 ปีในวงการ มีสตูดิโออัลบั้มเดี่ยว ที่มียอดจำหน่ายเกินล้านตลับมากที่สุด 7 ชุด โดยอัลบั้มชุดแรกมียอดจำหน่ายมากกว่า 5 ล้านชุด สูงที่สุดในประเทศไทย รวมถึงการแสดงคอนเสิร์ตที่มียอดผู้เข้าชม รวมจากการจำหน่ายบัตรของต้นสังกัดสูงที่สุด จากชื่อเสียงที่ยาวนานทำให้สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ และสมาคมนักข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย ได้ให้ฉายาเบิร์ดว่า ดาวค้างกู่และป๋าพันปี ส่วนหนึ่งจากการสำรวจความนิยมพบว่าเบิร์ดมีภาพลักษณ์กตัญญู ความสามารถในการร้องเพลง การพัฒนาตนเอง ความสามารถในการให้ความบันเทิงแก่ผู้ชม และการเป็นแบบอย่างที่ดี และถ้าเมื่อไหร่ที่เจ้าตัวมีเวลาว่างจากงาน เบิร์ดธงไชยมักจะเดินทางไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านจังหวัดเชียงราย ซึ่งมีเนื้อที่กว้างใหญ่ถึง 100 ไร่ โดยเจ้าตัวได้ร่วมออกแบบบ้านและตกแต่งทั้งหมดร่วมกับพี่ชายที่เป็นสถาปนิก ซึ่งบริเวณโดยล้อมรอบบ้าน ยังมีสระน้ำขนาดใหญ่อยู่ล้อมรอบ บริเวณด้านนอกยังมีสวนนาข้าวที่เจ้าตัวตั้งใจปลูกขึ้นมาเพื่อเดินตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าบรรยากาศดีมากๆ เหมาะแก่การพักผ่อนสุดๆ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ต้นไม้เขียวขจีอยู่โดยรอบบ้าน เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์บนดินของซุปตาร์คนดังเลยก็ว่าได้ค่ะ